โอ้ อีก อีกครับ อีก 10 11 ป๊าด ตรงนี้ครับ หม่องเดียว 11 ไข่ครับ ทั้งเบิด โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ งัดแทบบ่ขึ้นเลย โอ้ พี่น้องเบิ่ง ไข่เห็ดระโงก เกือบส่ำฝ่ามือ สวัสดีครับพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้สิให้เบิ่งอีหยังครับนี่ มาพ้อของดีครับ เข้าป่ามา โอ้ย เข้าป่ามามื้อนี้ เบิ่ง มาพ้อไข่เห็ดระโงกครับ มีแต่บักใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย โอ้ย ออกเป็นแถวไปเลย เดี๋ยวมานับเบิ่งเนาะ ว่าสิได้จักไข่นี่ นับพร้อมๆ กันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ กำลังเกิดอยู่ก็มีครับ นี่ ห้า พี่น้องเอ้ย เป็นแถวเรียงไปเลยครับ หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ อีก อีกครับ อีก 10 11 ป๊าด ตรงนี้ครับ หม่องเดียว 11 ไข่ครับ ทั้งเบิด อุ้ย หมานๆ เนาะพี่น้อง นี่แหละ คันแท้ คันแท้นี่เลยครับ เรียงไปนู่น เดี๋ยวจะเก็บให้เบิ่งเนาะ จึงงัดขึ้นมาเรียงเรียง เรียงเรียงไว้ เออ 11 ไข่ 11 ไข่นี่ก็แกงกินได้เวลาหนึ่งเลยล่ะครับ ได้หม้อใหญ่ๆ ใส่หน่อไม้ส้มแหน่เนาะ ผักติ้วแหน่นี่ โอ้ย ของแซ่บเลยล่ะครับ เบิ่งแต่ละไข่ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเก็บรวมๆ มารวมไว้นี่ อึ๊บ พี่ ตัวนี้ก็กำลังสิออกมาเลยครับ อยู่ในดิน งัดขึ้นมาเลย โอ้ย บ่ได้เอามีดมานำครับมื้อนี้ ขอโทษขออภัยเลย บ่ได้เอามีดมา ต้องใส่มืองัดครับ เพราะว่าเพิ่งเลิกงานมา อันน้อยๆ มันก็มีอยู่ เดี๋ยวฝังไว้ เอาก็เอาแต่อันใหญ่ๆ เนาะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ เม็ดนี่ เออ หมาน เห็ดนี่กำลังอยู่ในดินเลย เอานิ้วงัดขึ้นมา ทางนี้อีกสามเม็ด อึ๊บ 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 นี่ อู้ เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่มาก อึ๊บ บ่ได้เอามีดมาขูด เบิ่งเม็ดนี่ อึ๊บ อึ๊บ อู้ ไข่นี่บักใหญ่เลย สามไข่เน้นๆ นี่ครับ เก็บมา เก็บมาหมดแล้วครับ จุ่มนี่ ตึงเบิด เรียงให้ได้เบิ่งเลย สอง สี่ หก แปด 10 11 อุ้ย 11 ไข่นี่ แกงสบายเลยครับ หมาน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  โอ้ย เดินไปเดินมา พ้ออีกแล้วครับ เบิ่ง ป๊าด ไข่หน่วยนี่ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าด ไข่เห็ด โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ งัดแทบบ่ขึ้นเลย ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ไข่เห็ดระโงก เกือบส่ำฝ่ามือ ป๊าด เดี๋ยวจะเอาดอกก่อนนี้มาเทียบให้เบิ่ง ว่าดอกก่อนหน้านี้ว่าใหญ่แล้ว ยังบ่ส่ำนี่เลยครับ เบิ่ง เทียบกันให้เบิ่งเลยครับนี่ ป๊าด ดอกน้อยนี่ส่ำไข่ไก่เด้ ส่ำไข่ไก่เลยครับ เบิ่ง แล้วดอกนี่สิส่ำใดเนาะพี่น้องเอ้ย มันมาอีกแล้ว เอาใส่ถุงก่อน เอ้ย ตาย มื้อนี้ได้แต่เห็ด เห็ดงามๆเลยครับ เห็ดงามๆไข่ๆทั้งนั้นเลย ต้องหาไปอีกเนาะ บรรยากาศแบบป่าๆล่ะครับ หาไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าดวงดีก็พ้อละครับ เดินไปเดินมาพ้ออีกแล้วครับ เห็ดระโงก โอ้ย เห็ดระโงกเหลืองเนาะ ดอกนี้กำลังงามเลย ขึ้นมา เออ ดอกงามเลยครับ สะสมไปเรื่อยๆเนาะ เอ้ย แต่นี่แต่เจอนี่เห็ดแปลกดีเนาะครับนี่ สีออกส้มๆ แบบข้างหลังมันมีเป็นขนๆ นะครับ บ่แน่ใจนะ ก็บ่กล้าเก็บเอาไปกินครับ เทียบกับดอกเห็ดระโงกจะบ่มีขนครับ มันจะเนียนเหลือง ถ้าบ่รู้จักก็บ่เก็บไปกินเนาะครับ หาเบิ่งไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ คนดวงดีเนาะ เข้าป่าก็ได้โลด นี่ ย่างมานี่อีกครับพี่น้อง ย่างมา เห็นดินมันแตกเหิบ ก็เลยเคลียร์เบิ่งครับ เป็นเห็ดเผาะ เอ้ย เห็ดเผาะก็ออกเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นเห็ดเผาะทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เห็นดินมันแตกเนาะ เลยคุ้ยเบิ่ง นี่ <coughs> นี่ก็แม่นเด้นี่ครับนี่ เบิ่ง เดี๋ยวสิงัดให้เบิ่งนะ เอ้ย เห็ดเผาะ เอ้ย เห็ดเผาะฝายนำครับ เห็ดเผาะฝายงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย นะ อู้ ขวดเอา ขวดเอาเลย มีอีกนี่ สี่ห้าดอกใหญ่ๆ เลยครับตรงนี้ นี่อีกครับ โอ้ ต้องตาดีเติบ นี่ ตาดีเติบจังสิเห็น นี่ โอ้ย เห็ดเผาะหมู่หนึ่งเนาะ 10 กว่าดอกเลยครับ ตาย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  นี่แต่ดอกงามๆ เลยครับ โอ้ย แซ่บแล้วมื้อนี้ ได้แกงใส่ก็เห็ดไข่ละโงกละ ไข่เห็ดละโงก นี่เป็นเห็ดเผาะ โอ้ย ใส่นำกันก่อนเนาะ โอ้ย ตาสะออนครับ 10 กว่าเม็ดเลย โอ้ย เห็ดเผาะก็ดอกใหญ่เนาะ เบิ่งเนี่ยครับ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้เนาะ มาฮอดบ้านแล้วก็มืดพอดี โอ้ เทออกให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้หลายเติบเลยครับ โอ้ย เห็ดละโงกแน่ เห็ดไอ้เผาะแน่เนาะ พวกนี้เห็ดเผาะทางล่างนี่ครับ โอ้ย เห็ดเผาะก็ได้หลายดอกเลยพี่น้อง แกงแซ่บเลยแหละ แกงอิ่มเลยเฉพาะเห็ดเผาะ พวกไข่ใหญ่ๆ นี่เป็นเห็ดละโงก ฝั่งตัวนี้เป็นเห็ดเผาะครับ โอ้ มัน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  เห็ดเผาะก็ดอกใหญ่จังเนี่ย นี่ครับ สำหรับไปหาเห็ดในมื้อนี้เนาะ ก็เลิกงานมาก็เลยเข้าไปหาเบิ่งครับ โอ้ พอไปหาก็ได้ครับ ได้ดีๆ นี่ มันหมาน ที่ได้พอได้แกงเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคือเก่าล่ะครับผมที่รับชม อาจจะขอจบด้วยเห็ดงามๆ เนาะ จบคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ